วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออุตรดิตถ์สูตรโบราณของเจ๊ยุ้ยกันอีกแล้วครับ สูตรเขาคิดมานานแล้วนะ ไม่ได้คิดเมื่อวานแบบผม ร้านเขาอยู่แถวประดิพัทธ์ครับ ผมได้มีโอกาสมาแถวนี้ก็จะมาแวะกินเสมอ ร้านเขามีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ มีเส้นเล็ก เส้นหมี่ บะหมี่ วุ้นเส้น มีหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้ ใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาสั่งกินกันดู ป้าเขาบอกว่าตั้งแต่ผมมารีวิวให้อะ ลูกค้าหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> หยอกหยอกหยอก ร้านเขาอยู่หน้าเซเว่น หน้าคอนโดเดอะไลน์พหลประดิพัทธ์นะครับ ใครมีโอกาสได้มาแถวนี้ ลองมาแวะกินดู เป็นไงล่ะ ความอร่อยหมดชาม ใครอยากจะมาลองชิมความอร่อย ก็ลองมาได้ครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย